คือแม่ยุ้ยอะค่ะเขาเป็นโรคเนาะเขาไม่สบายมากแม่ยุ้ยอะค่ะเป็นภูมิแพ้นะคะจนมาเจอชาตืดๆนะคะแล้วเสร็จแล้วค่ะแม่ยุ้ยก็ลองกิน แม่ยุ้ยกินดีไม่มีภูมิแพ้เกิดขึ้นอีกเลยแล้วอาการต่างๆที่แม่ยุ้ยป่วยอะค่ะดีขึ้นตอนนั้นน่ะแม่ยุ้ยอะเดี๋ยวก็ตัวบวมตัวยุบเพราะว่าแม่ยุ้ยอะตัดถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนตัดมดลูกทิ้งอะค่ะเพราะเขาเป็นลิซซี่ด้วยเป็นลิซซี่หนักมากแม่ยุ้ยเป็นลิซซี่ถึงขั้นแบบว่าต้องใส่แบบ นะคะทุกคนตลอดอะแล้วเวลามันก็ออกมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แม่ยุ้ยเล่าให้ฟังทุกคนเขาเป็นลิซซี่แล้วเขาก็เป็นเลือดจางแล้วลิซซี่ก็ไหลไม่หยุดเป็นเลือดจางแล้วแถมเป็นภูมิแพ้รุนแรงตอนนั้นแบบโอ้โหไม่มีแรงเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเข้าแต่โรงพยาบาลเข้าแต่โรงพยาบาลอยู่นั่นจนในที่สุดอะค่ะทุกคนเชื่อไหมว่าแม่ยุ้ยมาเจอนะคะสมุนไพรตัวนี้แม่ยุ้ยเอาไปศึกษาเลยเฮ้ยมีครบทุกอย่างเลยเอกสารทุกอย่างมีครบมีอย.มีฮาลาลมี จี เอ็ม พี เอช เอช ซี จี จี อะไรอีกค่ะทุกคนเออนั่นแหละมีครบนะ พอแม่ยุ้ยกินดีแม่ยุ้ยรีบทักไปหาสามีเลยคือพี่กิ่ง เสร็จแล้วเออเมียก็แบบเล่าใหญ่เลยมันดีมากเลยนะพอกินแล้วอ่ะเฮ้ยแบบลิซซี่มันดีขึ้นอ่าตอนนั้นขนาดนางกินได้ไม่เยอะนะนางกินได้ไปกี่สิบยี่สิบกล่องหรือยังไงนี่แหละแล้วเสร็จแล้วค่ะพี่กิ่งค่ะก็บอกเอาเลยเปิดเลยเอ้ยเปิดเลย หนึ่งพัน กล่องเอากรี๊ดพี่กิ่งโอนเงินเปเมียนะคะให้เปิดชากินเอง หนึ่งพัน กล่อง ทุกคนเปิดชามากิน หนึ่งพัน กล่องเพราะว่าเมียแข็งแรงพอกลับมาเห็นผลลัพธ์ไงเมียสวยเมีย เป่งบอกโอ้โหแบบเฮ้ยเห็นผลลัพธ์เมียไงแต่ตอนนั้นพี่กิ่งไม่มีความเชื่อเรื่องของสมุนไพรเท่าไหร่ทุกคนไม่ได้ค่อยได้เชื่อเรื่องรายได้เรื่องขายออนไลน์เท่าไหร่แม่ยุ้ยอยากทำพี่กิ่งไม่เคยห้ามทำไปเลยแต่เธอไม่ต้องแท็กฉันนะนั้นพี่กิ่งยังอายเพื่อนอยู่จนอยู่วันหนึ่งทุกคนเชื่อไหม พี่กิ่งค่ะตรวจสุขภาพไปเจอว่าตัวเองเป็นเขาเป็นเนื้องอกที่กรวยไตนะคะเป็นเนื้องอกที่ไต สองจุดห้า เซนและเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรงด้วยนะแม่ยุ้ยก็เลยบอกพี่กิ่งว่า พี่กิ่ง ในเมื่อยุ้ยขายให้คนอื่นน่ะ ยุ้ยกินเองยุ้ยหายุ้ยมั่นใจยุ้ยแข็งแรงทำให้พี่กิ่งอะค่ะตัดสินใจกินทุกคนปรากฏว่าพี่กิ่งก็กิน เสร็จแล้วทุกคนเชื่อไหมคะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ ปรากฏว่าตอนนี้ไปตรวจไม่เจอก้อนเนื้อแล้วค่ะเอากรี๊ดไปค่ะทุกคนไม่เจอก้อนเนื้อแล้วค่ะ สองจุดห้า เซนหายไปไหนไม่รู้ขนาด แม่ยุ้ยอ่ะเขาเป็นลิซซี่ตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้ลิซซี่เขาหายไปเลยตอนแรกเนาะจะเล่าเล่าเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังนะคะเขาเป็นลิซซี่ด้วงลิซซี่ด้วงอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วเขาเป็นเยอะถึงขั้นแบบว่าเลือดออกไหลออกมาเป็นติ่งทีนี้ในวันที่เขากินแคปซูลบวกกับตัวชง มันไปกระทุ้งทำให้ตัวที่เป็นส่วนเกินของร่างกายอะค่ะเหมือนของพ่อครูเลยทุกคนเหมือนของคุณตาทาบเลยตอนให้กินชาชงกับแคปซูลใหม่ๆมันกระทุ้งทุกคนมันกระทุ้งมันกระทุ้งแล้วมันฝ่ออันนึงฝ่อ แกบอกเองนะคะแล้วอันนึงมันหลุดออกมาเลยเป็นชิ้นน่ะเหมือนกันแม่ยุ้ยเล่าให้ฟังว่ามันไหลโจกออกมาเหมือนประจำเดือนเหมือนน้ำเลือดเลยอะมันไหลโจกออกมาแบบนั้นน่ะไหลท่วมขาเลยนะคะอันนี้แม่ยุ้ยเล่าให้ฟังนะคะมันไหล แล้วแม่ยุ้ยก็กลัวไงตกใจแต่ด้วยความแม่ยุ้ยอ่ะมีเพื่อนดีคือโค้ชทรายเขาก็คุยกันเนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นภาวะกระทุ้งนู่นนี่แบบว่าเห็นไหมถ้าบางคนกลัวเป็นไงทุกคนเผชิญไปกับความเจ็บปวดตลอดชีวิตแต่อันนี้เขามั่นใจนะคะเขามั่นใจเพราะว่าเจ้าของมันไม่ไปไหนไงมันนั่งอยู่นี่ไงทุกคนมันหนีไปไหนไม่ได้มันอยู่นี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยเจ้าของอยู่นี่นะคะทุกคนแล้วแม่ยุ้ยค่ะก็ตัดสินใจกินกินอย่างแบบต่อเนื่องกินแบบว่าจนวันนั้นจนถึงวันนี้แม่ยุ้ยไม่มีอาการริดสีดวงอีกเลยอีกก็รีดไปทุกคนนะคะหายไปเลยฟอหายไปเลยมันมันหลุดออกของแม่ยุ้ยนะคะของแม่ยุ้ยมันหลุดออกมาเลยพรึดออกมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสทั้งหลุดและทั้งฝ่อเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเราถึงบอกว่าเนาะมันต้องเจอกับตัวเองแล้วเอามาเล่าเอามาแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วเราไม่ได้เคลมได้เราเราเล่าเรื่องที่เขาเล่าเราฟังไงทุกคนว่าเฮ้ยเรายินดีกับเขานะคะที่แบบว่าเคสต่างๆนานาเคสที่มาเล่าให้ฟัง